มาครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับผมนี่พบกับ EAKBM อีกแล้วนะครับผม มาดูลูกออสที่เราเพาะไว้คราวก่อนนะครับผม ตอนนี้เริ่มเป็นตัวแล้วนะครับนี่เพื่อนๆเป็นไงครับผม นี่น้องๆเริ่มเป็นตัวแล้วนะครับผมนี่ ตอนนี้ครบยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะครับผมนี่เป็นไงครับผม นี่นะครับผมมีน้องๆมีตัวเป็นมีหางเริ่มหายแล้วนะครับ นี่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 นะครับผมนี่หางเริ่มหายแล้วเริ่มหดไปแล้วครับผม นี่ มันก็จะโตขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่นี่ครับผม นี่ ยี่สิบเอ็ดวันนะครับผมเป็นตัวแล้วครับผม นี่เป็นตัวแล้วครับเราก็ลดระดับน้ำลงนะครับผมไม่งั้น ลูกออสจะกินที่มันเป็นตัวหมดนะครับ นี่ อืม เยอะอยู่ครับผมนี่เป็นตัวแล้วเห็นชัดเจนนะครับผมเยอะอยู่ครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆนี่แค่ยี่สิบเอ็ดวันนะครับผมนี่ถ้าเป็นเดือนก็จะเป็นจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่หลังจากที่เราเพาะเสร็จยี่สิบเอ็ดวัน พี่เอก บี เอ็ม ก็จะเพาะ เอากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพาะอีกครับผม นี่ตามมานะครับผม นี่ เพาะต่อแล้วนะครับผมหลังจาก บ่อนั้นยี่สิบเอ็ดวันนะครับพี่เอกก็จะเพาะต่อเลย นี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เดิมของเรานะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับที่เราเพาะจากบ่อนู้นมานะครับผม นี่ เยอะมากครับผม นี่เป็นกบเลี้ยงกบที่พี่เอกเลี้ยงมานะครับผม อืม ทำเป็นอาชีพเสริมเลยนะครับนี่ เรามีอาชีพหลักอยู่นะครับเราก็หาอาชีพเสริมเข้ามาช่วยนะครับผมนี่ เป็นการออมเงินภายในตัวนะครับออมเสร็จมันก็อยู่ตรงนี้ครับผมไม่ไปไหน แล้วเราขายถึงจะได้เงินมานั่นคือนะครับคือเป็นการออมเงินของเราแค่นั้นเองนะครับผมนี่ไม่ได้กำไรมากมายแค่นั้นครับไม่ได้ไม่ได้มากมาย กำไรนะครับ อืมครับผมนี่ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมว่าบ่อนี้ มีไข่เยอะๆไหมนี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยกันนะครับผมมาดูกันนะครับครับ นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเพาะเสร็จนะครับเราก็เอาพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ออกนะครับผม แล้วเราก็เติมน้ำประมาณสามสิบเซนนะครับ นี่ แต่พี่เอกว่าสงสัย แบบนี้คงไม่เป็นตัวแล้วนะครับผม เป็นไข่เสียครับผมไข่ที่ไม่มีน้ำเชื้อของตัวผู้ผสมนะครับ ไข่เสียแบบนี้เลยนะครับผมมันก็จะเน่าครับเราต้องเอาทิ้งนะครับไข่แบบนี้ แต่ถ้ามีไข่เป็นตัวเลยเราจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้น้องๆเป็นตัวแล้วนะครับผมแค่วันเดียวน้องๆก็เป็นตัวแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าครับในอย่างเงี้ย นะครับตัวยาวๆประมาณ สามมิล โดยประมาณนะครับเนี่ยเนี่ยดิ้นดิ้นน้องจะเริ่มดิ้นดิ้น ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไม่เยอะหรือว่าจะเยอะหรือว่าไม่เยอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวพี่จะรายงานให้ดูครับผม ว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่านะครับผม นี่ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับกบนะครับแนะนำพี่เอกได้นะครับ และน้องๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับการเพาะกบครับสอบถามได้นะครับผม
นี่ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับผม เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่พี่เอกมอบให้นะครับผมเกี่ยวกับการเพาะกบนะครับผมนี่ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เอกด้วยนะครับขอบคุณครับผม